มามามากินข้าวนำกันพี่น้อง เพื่อนเพื่อนมาเลยพี่น้องสุกแล้วสุกแล้วไข่เจียวพี่น้องมาเด้อแซ่บแซ่บน้ำยายเด้อ มานี่ อันนี้พริกกะปิจ้า ยายตำพริกกะปิมาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะพริกนี่พริกกะปิมานี่ไข่มาเด้อมาเด้อ อุ้ยน่าแซ่บจ้ามาเด้อมาเด้อ ไข่เจียว ใส่ชะอมโอ้ยมาเด้อ แซ่บคักเด้อพี่น้องแซ่บคักเด้อนะ ขึ้นไปนั่งเด้อ โอ้มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆป้องปายพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนจ้า โอ้น่าแซ่บแท้ไข่เจียวยายเนาะ คือ นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บคักเด้อ มา นี่พี่น้อง กินนำกันเด้อนี่พริกกะปิ อืม อืม แซ่บพี่น้อง ลงแล้ว <laughs> ตาบอกว่ายังไม่ลงท้องเนาะว่าแซ่บละมันลงแล้วเนาะเออแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย พริกกะปินี่ยายก็จะตำใส่พริกแดงใส่กระเทียม ใส่ผงชูรสใส่น้ำตาลใส่มะนาวใส่กระเทียมดองพี่น้องซ้ำนี่แหละจ้ะ พริกกะปิยายเนาะอืม อุ้ยแซ่บค่ะอีหลีเด้อ มามามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย ใส่ โอ้บ่แม่นของเล่นๆเด้อเนี่ย ของโปรดด้วยแหละ อืมแซ่บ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  โอ้โอ้ <laughs> นี่อย่างที่ แซ่บ แซ่บอีหลีเหรอพี่น้อง วันนี้ยายก็มี เมนูน้ำพริกกะปิเด้อพี่น้องมีมีข้าวสุกหนึ่งจาน <laughs> ยายบอกละเอียดแต่เอ้าบอกละเอียดแล้วว่าเนาะ ข้าวสุกหนึ่งจาน น้ำพริกกะปิหนึ่งถ้วย ไข่เจียวใส่ผักชะอมหนึ่งจาน สามลูกปื๊ดบอกละเอียดคักได้พี่น้องเออ มีเมนูซ้ำนี่แหละมา พาเพื่อนพี่น้องกินข้าวเนาะ เมนูง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละอืม วันนี้ก็พอแค่นี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันยาวมันยืดพี่น้องเอ้ย เสนอน้ำพริกกะปิ ผักชะอมลวกโอ้ผักผักชะอมทอดใส่ไข่เนาะอย่าง อยากแซ่บเด้อมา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 เด้อ เอา กินคำนี้เพื่อเพื่อนๆทุกคนทุกคนนะจ๊ะ อืม เบิดคำสวพี่น้อง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยยายบ่มีคำจะเว้าจะบรรยายแล้วเพราะมันแซ่บอีหลีหรอแซ่บกระดอกระเดียแซ่บ แซ่บอร่อยอร่อย ไข่เจียวใส่ดอกใส่ผักชะอมเด้อพี่น้องเด้อพอซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้า คำนี้แหละจ้าขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า